ท้องแล้วไง ใครแคร์เปิด 5 อันดับดารานักร้องสาวในวงการ ที่เมื่อมีข่าวว่าจะมีเบบีหรือกำลังตั้งท้องอยู่นั้น ก็กลายเป็นประเด็นดราม่าจากชาวเน็ตกันซะอย่างนั้น จะมีใครบ้าง แล้วแต่ละคนนั้นจะเจอกับประเด็นอะไร ไปดูกันเลยจ้า อันดับที่ 5 เชอริน ณจารี เริ่มเปิดกันที่ประเด็นมาแรงมากในตอนนี้สำหรับสาวเชอริน น้องสาวคนสวยของนักร้องนักแสดงชื่อดังอย่างหนุ่มนิชคุณ ที่ก่อนหน้านี้เจ้าตัวได้ออกมาประกาศข่าวดีว่ากำลังตั้งท้องลูกคนแรกแล้วท่ามกลางความน่ายินดีของแฟนคลับมากมาย แต่ก็ดันมีชาวเน็ตที่ไม่เห็นด้วยกับการที่เธอตั้งท้องกันซะอย่างนั้น ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นใน TikTok ของเธอระบุว่าเร็วไปน้องเอ๋ยพลาดดาราอ่ะเนาะงานนี้ทำเอาสาวเชอรีนเดือดหนักมากไม่ขอเลื่อนผ่านเข้ามาตอบกลับในทันที เป็นคลิปสั้นๆแต่เจ็บจี๊ดได้ใจที่ได้พูดว่าเร็วไปคืออะไรคะ จะ 30 แล้วนะคะ อีกนิดเดียวแล้วพลาดคืออะไร พี่รู้ชีวิตหนูดีกว่าหนูเหรอคะ และได้ระบุแคปชั่นว่าขอโทษที่ชีวิตหนูมันพร้อมลงตัว และมีตังเร็วกว่าพี่นะคะ งานนี้ก็เรียกได้ว่าฟาดกลับแบบสั้นๆ แต่เจ็บจนจุกมากเลยทีเดียว ซึ่งปัจจุบันสาวเชอรีนนั้นก็อายุ 26 ปีแล้ว จึงไม่แปลกใจถ้าวัยนี้จะตั้งท้องรอชมหน้าเบบีบ้านนี้กันได้เลยจ้า อันดับที่ 4 แพท ณปภา เป็นประเด็นเดือดมากในตอนนั้นสำหรับนักแสดงพิธีกรคนเก่งมากความสามารถอย่างสาวแพท ที่ในช่วงนั้นเธอได้เปิดใจว่ากำลังคบหาดูใจกับอดีตสามีอย่างเบนเลสซิ่ง และทั้งคู่นั้นก็ได้มีลูกด้วยกัน ซึ่งเธอก็ตั้งครรภ์เข้าเดือนที่ 4 แล้ว แต่ดันมีชาวเน็ตมากมายเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์กัน ว่าไม่เหมาะสมเป็นดาราตัวอย่าง แต่ดันมาท้องก่อนแต่ง เธอจึงได้ออกมาเปิดใจกับประเด็นดังกล่าวนี้ว่าใจจริงเธออยากจะมีลูกอยู่แล้ว และเรื่องการแต่งงานนั้นไม่ได้จำเป็นอะไรกับเธอ แค่การได้อยู่ด้วยกันนั้นก็มีความสุขพอแล้วซึ่งปัจจุบันเธอก็ได้มาเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่สุดสตรอง กว่าจะผ่านมาได้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยจริงๆ อันดับที่ 3 เจนนี่รัชนก ประเด็นสนั่นจอล่าสุดจากนักร้องสาวแดนใต้อย่างเจนนี่รัชนก หรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ที่หลังจากเธอได้เปิดตัวว่ากำลังคบหากับตำรวจหนุ่มมุชินยิว ก็ทำเอาชาวเน็ตจับตามองกันว่าเธอนั้นกำลังตั้งท้องอยู่หรือไม่ แต่ในตอนนั้นเธอก็เคยออกมาเปิดใจรอบหนึ่งแล้วว่าไม่ได้ท้องแต่อย่างใด แค่กินเยอะศัลยกรรมมา มีเวลานอนมากขึ้น แต่กับล่าสุดที่เจ้าตัวได้มาออกรายการคุยแซบโชว์ก็ได้เปิดใจกับประเด็นตั้งท้องอีกครั้งว่าตอนนี้ยังไม่ท้อง แต่ถ้าท้องเมื่อไหร่จะแจ้งข่าวดีในทันทีและยืนยันว่าตนนั้นอยากมีลูกยินดีหากจะท้องก่อนแต่งเพราะแม่อยากเลี้ยงหลานมาก และเป้าหมายของเธอนั้นคือการมีลูกไม่เกินอายุ 30 ดังนั้นถ้าจะมาก็จะปล่อยไปเป็นปกติ ซึ่งปัจจุบันเธอนั้นก็คบกับหนุ่มยิวได้ 4 เดือนแล้ว ซึ่งตอนนี้ทุกอย่างก็พร้อมหมดแล้วประจำเดือนยังไม่มา แต่แค่ยังไม่ได้ตรวจถ้าท้องเมื่อไหร่จะรีบแจ้งข่าวดีในทันที อันดับที่ 2 กระต่ายพรรณนิภา ต่อกันด้วยปมรักต่างวัยของนักร้องสาวคนดังอย่างกระต่ายพรรณนิภา ที่เธอนั้นได้เจอกระแสดราม่าถาโถมเข้ามามากมายกับเรื่องท้องในวัย 18 ปี กับผู้จัดการส่วนตัวอย่างครูไพบูลย์แสงเดือนในวัย 31 ปี ที่เป็นเจ้าของค่ายเพลงในสังกัดที่เธออยู่ จนได้เกิดเป็นประเด็นดราม่าใหญ่โตมากมาย แต่ต่อมาทั้งคู่นั้นก็ได้ออกมาเปิดใจยอมรับแล้วว่า ลูกชายที่เกิดมานั้นเกิดมาจากความรัก พร้อมกับจดทะเบียนสมรสกันแล้วเป็นที่เรียบร้อย แต่ยังคงมีแฟนคลับมากมายที่ไม่ขอสนดราม่าขอติดตามผลงานเธอกันต่อไป และคอยเป็นกำลังใจให้เธอกันมากมายเลยทีเดียว อันดับที่ 1 ใหม่สุคนธวา ปิดท้ายกันด้วยคุณแม่ดาราที่เจอกระแสดราม่าตั้งแต่ตอนตั้งท้องไม่หยุดไม่หย่อนกันเลยทีเดียว ที่ไม่ว่าจะเจอคอมเมนต์จากชาวเน็ตมากมายในการท้องของเธอนั้น และได้ต่อว่าลูกของเธอในขณะที่เธอตั้งครรภ์อยู่ด้วยถ้อยคำหยาบคายกันจำนวนมาก หรือแม้กระทั่งการใส่ส้นสูงในขณะที่ตั้งท้องได้ 4 เดือน และดราม่ามากมายไม่หยุดแม้เธอนั้นจะคลอดลูกชายออกมาแล้วก็ตาม แต่ดราม่านั้นยังคงตามเธอไปไม่หยุดเลยทีเดียว กว่าจะผ่านมาได้แบบทุกวันนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยจริงๆ จนตอนนี้เธอได้กลายเป็นคุณแม่สุดสตรองไปอีกคนแล้วล่ะจ้า